พี่น้อง
ขออนุญาต
ออกมาแล้ว
ในเมื่อหลวงตัวผู้หลักผู้ใหญ่มาเต็มประพิธีต่างคนต่างพายกันมาร่องน้ำแดงข้าวหงทองสาวเมืองนนท์อยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือหลวงพ่อพระครูต้นเรือดีไม่ธรรมดาระฆังแปดปอน้ำโชคพระครูต้นบอกว่ามาด้วยตัวเองมาด้วยองค์เองดูที่ว่าร่องน้ำเงินระฆังแปดปอน้ำโชคพายแรงจะแสงน้ำมาพายแรงจะแสงน้ำมาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพมหานครพระครูต้นจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่นี่ว่าต้องร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงข้าวหงทองข้าวหงทองสาวเมืองนนท์พายแรงแสงมาระฆังแปดตะคุบแล้วแต่ว่ามองตามสายตาระฆังแปดหนีมาแล้วหนีมากระจุยกระจายระฆังแปดหนีแบบระเบิดเถิดเทิง
บอกว่าหนีแบบกระจุยกระจายครับเพราะว่าได้รางวัลอาชีพหรือว่าสนับสนุนโดยตลาดไทยครับประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์นายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์หนึ่งแสนบาทให้กับทีมเรือไม่ธรรมดาละครั้งแปดปอนำโชคเอาละครับหลวงพี่ต้นสั่งลุยลุยแรงแรงมาซัดกันมาดูชัวข้าวหงทองข้าวหงทองสาวเมืองนนท์เจ๊หน่อยประวีหอยสังจากนนทบุรีในเมื่อเจอหนึ่งแสนบาทตันๆของท่านประดิษฐ์ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ดูด้วยสีลงน้ำแดงในน้ำของข้าวหงทองสาวเมืองนนท์บอกไล่ขี่คอไล่ขี่คอบอกว่าระฆังระฆังแปดปอน้ำโชคไล่เปิดไฟตีแรงแสงน้ำมาได้หนึ่งแสนบาทจากคุณประดิษฐ์พัทรประสิทธิ์บอกว่าได้หนึ่งแสนบาทหนึ่งกำปั้นใหญ่ๆหนึ่งกำปั้นโตๆตีแหลงชิงหนีมาแล้ว
จะใส่เกียร์ไหนไม่รู้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ถ้าใส่เกียร์หนึ่งก็ใส่กันแหลกลานบรรทัดไทยแต่ถ้าเกิดเกียร์สองเขตสองวินัยพัทรประสิทธิ์แต่ถ้าเกียร์สามเขตสามดูซิว่าลุงยอดศิริวัฒน์ขจรประสาทเที่ยวนี้ไม่เกี่ยวนักเขียวพร้อมกำไรชาติชายเจียมศรีพงษ์ละครั้งแปดพอนำโชคหลวงพี่ต้นโดนอาชีพไปหนึ่งแสนบาทกำปั้นใหญ่ๆดึงสตอกโยกหนีหนึ่งแสนจากคุณประดิษฐ์แรงเหลือเกินละครั้งแปดปอนำโชคดึงสตอกเข้าเส้นชัย
เอาผลการตัดสินครับเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับระฆังแปดปอนำโชคเป็นเรือชนะระฆังแปดปอนำโชคเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
มา